ขอหลักฐานนะ ขอหลักฐานกับพระมเหสีฝ่ายขวาโซอิง นี่พระมเหสีโซอิงบอกว่ามีหลักฐานเป็นหนังสือเลือดที่ แม่ทัพเราจะอังก่อนสิ้นใจนะ ได้ใช้โลหิตเขียนเอาไว้ว่าบวยโฮ่งลูกของอมาตย์หน้าดำบวยลุงเนี่ยเป็นคนวางยาพิษเขาจนเสียชีวิต ก่อนสิ้นใจได้เขียนเอาไว้ ว่าให้ขุนนาง ขุนนางคนนี้ชื่อขุนนางกัวกัวนะ อ่าน หนังสือเลือดของแม่ทัพเหล่าเจ๊กอัง ก่อนสิ้นใจได้เขียนเอาไว้ อมาตย์หน้าดำบวยลุงนี่ก็จะเข้าแย่ง หนังสือเลือดเพื่อทำลายหลักฐานนะครับ ขุนนางกัวกัวรู้ทัน ตายที่หมายถึงว่าเขาสมควรตายที่ลูกชายเขาทำแบบนี้นะ ตอนนี้ฮ่องเต้ก็ได้สั่งให้นำบวยโฮ่ลูกของอมาตย์หน้าดำบวยลุงมาเข้าเฝ้า ฮ่องเต้ถามว่า แม่ทัพเหล่าเจ๊กอังถูกเจ้าวางยาพิษจนถึงแก่ความตายใช่หรือไม่ รับมา ขุนศึกบวยโฮ่